สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนห้างวดที่ผ่านมาก็จะมาให้เบิ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขของเซียนสมุทรเฮา สำหรับเลขห้าน้อยนะคะ ที่ เซียนจัดให้นะคะท่านผู้ชม เลข น้อยเฉพาะกิจ น้อยพิเศษนะคะ น้อยปกติน้อย วี ไอ พี นะคะ สีน้อยกะมาสีน้อยรวดเลยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะแตกไปจนฮอดลาวพัฒนาเลยนะคะ แต่ว่าเลขที่เขาตรงๆมาจังๆของเซียนนะคะ ก็คือน้อยปกตินะคะท่านผู้ชม เลขที่ออกคือเจ็ดหกนะคะ เลขเจ็ดหกตัวนี้ก็มาเต็มๆบ่ได้กลับเลยนะคะผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนไป เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมาก็คงจะได้หมานได้โชคอยู่นะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเฮา สายวิ่งสายรูดนี่มาเต็มเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขจับคู่งวดที่ผ่านมาสำหรับหวย ลาวพัฒนากะพลาดไปนะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขก็มีเขาแน่หลุดแน่นะคะหลังจากงวดก่อนพุ่นก็แตกรัวๆแล้วนะคะงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปนะคะงวดนี้ก็มาตามแนวทางกับเซียนมาลุ้นกันใหม่ว่าเลขเซียนเฮา เลขจับคู่จะแตกรั่วไปจนฮอด ลาวพัฒนาลาว วี ไอ พี อีกบ่เนาะค่ะสำหรับงวดวันศุกร์นี้จะได้เป็นตัวเลขตัวใดแนวใดก็เชิญ เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียนให้เซียน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเซียนยินดีต้อนรับสู่ช่องแพร พารวยค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับ
ทานข้าวทานปลาแล้วเนาะ
นั่นแล้วครับ
ค่ะวันนี้ได้เวลานัดหมายอีกแล้วนะคะ ลงสูตรหวยรายวันฝาก เอฟ ซี แฟนช่องเราหลังจากงวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรก็แตกนอยปกติจังๆนะคะเซียน สำ
ครับ
ค่ะสำหรับงวดนี้ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะเซียน
ครับ
ค่ะ
เลขวิ่งสี่
เริ่มต้นที่วิ่งสี่ค่ะ
วิ่งหก
แล้วก็มีหกค่ะ
วิ่งเจ็ด
แล้วก็มีเจ็ดค่ะ
วิ่งเก้า
แล้วก็เก้าค่ะเซียน
จับคู่ สองตัว
ค่ะ
ศูนย์เจ็ด
จับคู่มีศูนย์เจ็ดค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
แล้วก็ ห้าหก
ห้าหกค่ะ
หกสี่
แล้วก็ หกสี่ค่ะ
แล้วก็หกหก
หก หกค่ะ
เจ็ดสาม
แล้วก็เจ็ด สามค่ะ
เก้าหก
เก้าหกค่ะ
ครับ
งวดนี้มีเก้าชุดเก้าหางถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
แล้วก็เลขสามตัวค่ะ
ลำตัวก็มีสี่สี่เจ็ด
สี่ สี่เจ็ดค่ะ
สี่ห้าหก
แล้วก็สี่ ห้าหกค่ะ
หกศูนย์เจ็ด
แล้วก็หก ศูนย์เจ็ดค่ะ
หกเก้าหก
หก เก้าหกค่ะ
ครับ
สามตัวเซียนก็จัดให้สี่ชุดสี่หางเหมือนเดิมนะคะเซียน งวดนี้เซียนสมุทรจัดให้น้อยๆเน้นๆเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนค่อยเน้นให้
ครับ
เอฟ ซี เป็นช่องเราเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ค่ะเลขสองตัวเซียนสมุทรจัดให้เก้าชุดเก้าหางมีศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด ห้าหก หกสี่หกหกเจ็ดสามแล้วก็เก้าหกถูกต้องไหมคะเซียน
ครับ
แล้วก็เลขสามตัวสี่ชุดสี่หางมีสี่สี่เจ็ด สี่ห้าหก หกศูนย์เจ็ดแล้วก็หกเก้าหกครบถ้วนนะคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ก็เน้นให้ เอฟ ซี เราหน่อยค่ะเซียนในงวดนี้
เน้นที่ศูนย์เจ็ด
เน้นไปที่ศูนย์เจ็ดค่ะ
สี่เจ็ด
แล้วก็สี่เจ็ดค่ะ
แล้วก็ หกสี่
แล้วก็หกสี่ค่ะเซียน
เก้าหก
แล้วก็เก้าหกค่ะ
ครับ
เซียนเน้นเลขสองตัวไปสี่ชุดสี่หางนะคะทีนี้ก็เลขสามตัวค่ะเซียน
สามตัวมี สี่สี่เจ็ด
สามตัวเน้นไปที่สี่สี่เจ็ดค่ะ
หกศูนย์เจ็ด
แล้วก็หกศูนย์เจ็ดค่ะเซียน
ครับ
สามตัวเน้นสองชุดสองหางน้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะงวดนี้ สำหรับงวดนี้เป็นงวดวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่สามสิบก็ขอให้เลขเซียนสมุทรเรา
ครับ
แตกรัวๆยกช่องอีกเหมือนเดิมค่ะเซียนท้ายสุดสุดท้ายก็อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียนในวันนี้
ครับขอให้สีของชอบก็พาเลยซกๆมันๆให้ให้ปังๆนะครับ
สาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะขอให้เลขแตกรัวๆยกช่องค่ะเซียนขอขอบพระขอขอบพระคุณเซียนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลข ของเซียนสมุทรสาครในงวดวันศุกร์ที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะสูตรนี้เป็นสูตรร่วมเล่นได้ทั้งลาวทั้งน้อยในสูตรเดียวกันนะคะที่เซียนจัดให้กันน้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขสองตัวเซียนจัดให้ งวดนี้เก้าชุดเก้าหางนะคะ มีศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด เก้าหก ห้าหก หกสี่หกหกแล้วก็เจ็ดสามนะคะแล้วก็เซียนเน้นให้สี่ชุดสี่หางคือศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด เก้าหกแล้วก็หกสี่เน้นๆนะคะสำหรับเลขสามตัวเซียนจัดให้สี่ชุดสี่หาง มีสี่สี่เจ็ด สี่ห้าหก หกศูนย์เจ็ดแล้วก็แล้วก็หกเก้าหกนะคะที่เซียนเน้นให้สองชุดสองหาง คือสี่สี่เจ็ดกับหกศูนย์เจ็ดเน้นๆนะคะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลในงวดวันศุกร์นี้ผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับเซียนสมุทรสาครก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะบ่ใดบ่มักบ่ชอบกับผ่านทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็มีเขาได้รู้ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเด้อสุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพร เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ